ตอนที่เก้าสิบเจ็ดฟาดให้น่วมชายแผลเป็นขมวดคิ้วผู้ชายคนนี้มาจากไหนเมื่อครู่เขาขว้างไม้นวดแป้งหรือถึงอยู่ไกลแต่แม่นขนาดนี้เชียวหรือเป็นผู้ฝึกวิทยายุทธหรือเขาถือมีดฆ่าสับหมูอยู่ในมือหรือนี่มันอาวุธอะไรของมันการมาของพ่อซูทำให้ซูเออร์โกร้องหงิงหงิง ท่านพ่อพ่อ ท่านพ่อมาแล้วซูเฉิงเดินผ่านซูเออร์โกไปนักเลงตัวเล็กที่ทับซูเออร์โกอยู่ฮัลโหลซูเฉิงพยุงลูกสาวร่างท้วมที่ล้มลงบนพื้นขึ้นมา สีหน้าท่าทางเปลี่ยนทันที พูดอย่างรักใคร่เป็นห่วงว่าลูกสาวข้าเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่เป็นห่วงว่าลูกสาวข้าเจ้า ฝูงชนต่างตาโตอ้าปากค้างแล้วมาดถือมีดสับหัวคนของเจ้าไปไหนเสียล่ะซูเสียวเสี่ยวกล่าวด้วยท่าทางสงบเย็นไม่เป็นอะไรเจ้ากะพ่อซูกล่าวอย่างทรงพลังและมีอำนาจเจ้าพักอยู่ข้างๆนี่ก่อนนะให้พ่อจัดการกับไอ้พวกนี้เองท่านพ่อเอาอันนี้มาให้ข้าซูเสียวเสี่ยวชี้ไปที่ไม้ยิงหนังยางซึ่งห้อยอยู่ที่เอวของเขา นี่คือไม้ยิงหนังยางของเสี่ยวหูเด็กสามคนไปอื้อเสี่ยวหูอื้อไปเล่นไม้ยิงหนังสติ๊กไปไม่มีสมาธิอื้อพ่อซูจึงเก็บเอาไว้ก่อนพอออกจากบ้านจึงเอามาด้วยโดยตัวเองก็ไม่ได้สังเกตได้สิ เจ้าเอาไปเล่นเลยพ่อซูส่งไม้ยิงหนังสติ๊กให้ซูเสียวเสี่ยวพ่อซูช่วยซูเออร์โกออกมาก่อนซูเออร์โกจึงไม่ได้รับสวัสดิการด้วยการนั่งเล่นไม้ยิงหนังยางอยู่ข้างๆพ่อซูกล่าวว่าเจ้าสู้หนึ่งคนครึ่งที่เหลือข้าจัดการเองซูเออร์โกพูดด้วยความงุนงงท่านพ่อทำไมถึงเรียกว่าหนึ่งคนครึ่งล่ะพ่อซูชี้นักเลงตัวเล็กที่คุกเข่าบนพื้นคนที่ข้าทำเจ็บเขาเดินเหินไม่สะดวก ข้าจึงนับแค่ครึ่งเดียวซูเออร์โกอ้อ สองพ่อลูกสู่สองต่อห้าซูเฉิงไม่ได้เรียนศิลปะการต่อสู้อย่างเป็นทางการเหมือนกับคนอื่นๆทั้งหมดเค้นมาจากมันสมองของตัวเองท่วงท่าซับซ้อนมากแต่ใช้งานได้จริงซูเออร์โกสืบทอดวิธีการต่อสู้จากพ่อของเขาโดยไม่มีการเพิ่มเติมเสริมเสริมแต่งแต่ต่อยได้ถึงเนื้อถึงตัวนักเลงตัวเล็กเข้าใกล้ซูเออร์โกอย่างเงียบๆจากด้านหลัง ซูเอรโกก้าวถอยหลังไปเหยียบหลังเท้าของเขาคว้าข้อมือของเขาแล้วจับเหวี่ยงข้ามไหลลงพื้นไปพ่อซูตะโกนว่าสวยทันทีเมื่อครู่คือกระบวนท่าอะไรหรือซูเออร์โกกล่าวพี่เขยสอนขอรับข้าก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรอืมลูกเขยข้าเก่งจริงๆกลับไปต้องเพิ่มขาไก่ให้ลูกเขย โอ้ยพ่อซูถูกถีบก้นซูเสียวเสี่ยวเอามือกุมหน้าผากอย่าเสียสมาธิสิพ่อกำลังต่อยตีกับชาวบ้านเขาอยู่นะคนสองสามคนที่ถูกซูเสียวเสี่ยวซัดจนหมอบไปกำลังกายฟื้นคืนมาทีละน้อยและเริ่มทำตัวเป็นไม้กวนอึพวกเขาสู้ไม่ได้แต่พวกเขายังสามารถมาเกาะแกะสองพ่อลูกได้ ทำให้สองพ่อลูกไม่สามารถออกกระบวนท่าได้เต็มซูเสียวเสี่ยวชั่งน้ำหนักไม้ยิงหนังยางในมือแล้วหยิบก้อนหินบนพื้นขึ้นมาดีดปิ้วออกไปนางยังเป็นมือใหม่ในการฉีดยาแต่การยิงหนังยางนางไม่ใช่มือใหม่ทักษะทางการแพทย์มาจากความขยันในภายหลังแต่สมรรถภาพทางร่างกายและพรสวรรค์ในการยิงปืนของนางมีมาแต่กำเนิด ราวกับถูกสลักไว้ในคลื่นสมองของนางนางยิงได้แม่นยำทุกเม็ดไม่ว่ามุมจะยากแค่ไหน นางก็ไม่เคยพลาดพวกนักเลงตัวเล็กเพิ่งลุกขึ้นได้ก็ถูกยิงจนขาชาคราวนี้จึงไม่กล้าแผลงฤทธิ์อีกแล้วเมื่อเห็นว่าผู้คนที่เขาพามาค่อยๆพ่ายแพ้ชายแผลเป็นก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยสามารถโน้มน้าวใจพรรคพวกมากมายขนาดนั้นได้ แสดงว่าชายแผลเป็นก็มีความสามารถพอตัวเขาทำให้ซูเฉิงรู้สึกตึงมือและเขายังสังเกตเห็นซูเสียวเสี่ยวที่แอบโจมตีจากด้านข้างแล้วปักหลักอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมในตำแหน่งระหว่างซูเฉิงและซูเออร์โกไม่ให้ซูเสียวเสี่ยวมีโอกาสโจมตีเขาด้วยไม้ยิงหนังยางอีกด้วย แลกหมัดกันไปหนึ่งตลบซูเออร์โกกับพ่อซูก็กินหมัดไปหลายลูกแต่ชายแผลเป็นกินไปเยอะกว่าตอนนี้เองชายแผลเป็นก็สังเกตเห็นจุดอ่อนของพ่อซูเขาใช้มือซ้ายมิหนำซ้ำเขายังหลบหลีกไม่รับแรงปะทะด้วยมือขวาเขาไม่ได้ถนัดซ้ายแต่มือขวาของเขาบาดเจ็บ ชายแผลเป็นรู้สึกปลาบปลื้มในใจไม่ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะทรงพลังเพียงใดเมื่อเขามีจุดบกพร่องเขาก็ไม่ต่างจากคนธรรมดาชายแผลเป็นสับขาหลอกยื่นมือข้างหนึ่งอ้อมไปและบีบมือซ้ายของซูเฉิงที่ถือมีดฆ่าหมูแล้วมือขวาของเขาก็ชกเข้าที่ม้ามของซูเฉิงทันที มือขวาของซูเฉิงบาดเจ็บ ดังนั้นเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้อยู่แล้วทันทีที่ม้ามของเขาแตกสิ่งเดียวที่รอเขาอยู่คือการตายจากการเสียเลือดมากเกินไปอย่างไรก็ตามตอนนี้เองก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมือขวาของซูเฉิงกำแน่นเป็นกำปั้นปะทะเข้ากับกำปั้นเหล็กของเขาทันที กรอบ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 ชายแผลเป็นได้ยินเสียงกระดูกแตกมากกว่าหนึ่งแห่งมันได้ผลเขาทำให้มือของชายผู้นั้นพิการสิ้นเชิงเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ชายผู้นั้นเหวี่ยงยกกำปั้นขวาอีกครั้งเหวี่ยงมาทางใบหน้าของเขาอย่างเร็วเป็นไปได้อย่างไรไม่ใช่ว่ามือของเขา จนเมื่อล้มลงกับพื้นเลือดพุ่งปรีดออกทางจมูกความรู้สึกเจ็บปวดบนใบหน้าผสมกับความเจ็บรุนแรงที่มือซ้ายเข้าจู่โจมเขาเป็นระลอกชายแผลเป็นถึงเพิ่งรู้ตัวว่าอาการกระดูกหักนั้นมาจากมือของตนเองเหตุใดถึงการสังเกตของเขาไม่ผิดแน่มือขวาของชายคนนี้บาดเจ็บจริงๆนิสัยมันหลอกกันไม่ได้เขาไม่ได้แสร้งทำแน่แต่เหตุใดมือที่บาดเจ็บของฝ่ายตรงข้ามถึงจับกำปั้นของตนได้ทันควันแถมยังทุบตีตนจนกระดูกหักยากซูเออร์โกกระโดดเข้ามาหวดไม้นวดแป้งใส่ชายแผลเป็นจนสลบไปคนที่เหลือเห็นท่าว่ากำลังจะแพ้บ้างก็แกล้งตายบ้างก็วิ่งหนี ซูเฉิงไม่ไล่ตามและไม่ได้ให้ซูเออร์โกไล่ตามประการแรกพวกที่หลบหนีเป็นแค่ลูกกระจอก ส่วนพวกตัวใหญ่ๆต่างพ่ายแพ้ให้เขาแล้วที่สำคัญกว่าคือลูกสาวก็ยังอยู่ที่นี่การปกป้องลูกสาวจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดท่านพ่อซูเสียวเสี่ยวลุกขึ้นปัดเศษฝุ่นที่กางเกงแล้วรีบเดินไปหา มองมือขวาของเขาแล้วพูดว่ามือของท่านพ่อไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่เจ้ากะหมัดเมื่อครู่ทำเอานางตกใจเช่นกันทำให้มือของชายแผลเป็นหักได้แสดงว่าพ่อซูลงมืออย่างโหดเหี้ยมนางกังวลว่ามือที่ยังรักษาไม่หายดีจะอาการกำเริบอีกครั้ง พ่อซูลองขยับขยับข้อมือดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ จริงหรือให้ข้าดูหน่อยเจ้ากะซูเสียวเสี่ยวจับข้อมือของเขาเบาๆแล้วกดที่จุดฝังเข็มซ้ำๆที่ละจุดเจ็บหรือไม่เจ้ากะไม่เจ็บเลยพ่อซูกล่าวแล้วความรู้สึกชาๆล่ะเจ้าคะซูเสียวเสี่ยวถามพ่อซูลองจับความรู้สึกตัวเองอย่างละเอียดส่ายหน้าก็ไม่มีเหมือนกันพ่อซูดูมือของตัวเองอย่างขุนงง ลูกสาวข้า มือของข้าเหมือนจะหายดีจริงๆแล้วนะหมัดเมื่อครู่เป็นสัญชาตญาณในการเอาชีวิตอดและทำไปโดยไม่มีทางเลือกอื่นหลังจากชกออกไปเขาก็เตรียมใจแล้วว่ามือจะใช้การไม่ได้อีกครั้งเขายังคิดอยู่เลยว่ายาที่ลูกสาวซื้อมาคงเปล่าประโยชน์แล้วคงเสียเงินไปไม่น้อย ซูเสียวเสี่ยวดึงมือเขาท่านพ่อ พวกเรารีบกลับกันเถอะนางแทบรอที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของมือและข้อมือของพ่อซูไม่ไหวแล้วพ่อซูกล่าวนี่นี่แต่คนพวกนี้ซูเสียวเสี่ยวดึงพ่อของตนและเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วช่างพวกเขาเถิดเจ้ากะเมื่อเทียบกับพวกนักเลงตัวเล็กๆที่มาหาเรื่อง การพื้นตัวของพ่อซูย่อมสำคัญกว่าอยู่แล้วนางกำลังรอคอยผลลัพธ์ที่น่าพอใจจากการค้นพบของตัวเองช้าก่อนพ่อซูชูมือขึ้นอย่างจริงใจอะไรเจ้ากะซูเสียวเสี่ยวงุนงงพ่อซูเดินไปหาทุกคนและค้นเอาเงินบนตัวของพวกเขาจนไม่เหลือไม้แม้แต่อีแปะเดียวดูก็รู้ว่าเป็นพวกรุ่นเก่าในยุทธภพ พ่อซูเลิกคิ้วอย่างพึงพอใจเรียบร้อยไปได้ซูเสียวเสี่ยวกล่าวเอ้อโกตามมาซูเอ้อโกเก็บตะกร้าสะพายหลังจากพื้นได้เลยพ่อซูหันไปเตือนอย่าลืมไม้นวดแป้งด้วยอันเก่าแค่ล้างๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วแต่ซื้ออันใหม่ต้องเสียเงินตั้งห้าเหวินแน่